ขอโทษทีครับพอดีผมรีบไปหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลิฟต์นี้ใช้เฉพาะพนักงานบริษัทเท่านั้น คนส่งอาหารน่ะนู่นขึ้นบันไดไปเองครับ
แต่พี่ผมต้องไปส่งอาหารที่ชั้น25นะครับ
นี่มันกฎของบริษัทครับ ถ้าเกิดคุณไม่อยากส่ง ทางออกอยู่ทางด้านนั้นครับ
ฮัลโหลครับคุณลูกค้า ผมพนักงานส่งอาหารนะครับ คุณลูกค้าช่วยลงมารับอาหารข้างล่างหน่อยได้ไหมครับ
ตอนนี้ฉันไม่ว่างรบกวนคุณขึ้นมาส่งให้ด้วย
แต่พี่รปภเขา ไม่ให้ผมใช้ลิฟต์อะครับ
นั่นมันเรื่องของแก เขามีบันไดให้แกใช้แกก็ใช้ไปสิ แล้วถ้าแกมาช้านะ เตรียมรอรับ1 ดาวได้เลย
คุณลูกค้าครับ ฮัลโหล
เดี๋ยวก่อนค่ะน้อง
สวัสดีครับท่านประธาน
ฉันจำได้ว่าลิฟต์นี้คนส่งอาหารก็สามารถใช้ได้นี่
อาทิตย์ที่แล้วผู้จัดการมีนาเพิ่งตั้งกฎนี้ขึ้นมาเองครับ ถ้าเกิดผมไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ผมโดนไล่ออกแน่ครับ
ฉันเข้าใจแล้ว น้องคะ พี่กำลังจะขึ้นไปชั้น 25 พอดี เดี๋ยวพี่เอาไปส่งให้เอง
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณมีนา มาพบฉันที่ห้องทำงานหน่อย
ได้ค่ะท่านประธาน
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน เรียกหนูเข้ามาไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
นี่ใช่อาหารที่คุณสั่งไว้ไหม
ใช่ค่ะ ไปอยู่ที่ท่านประธานได้ไงคะ
พอดี ฉันเจอน้องส่งอาหารที่ใต้ตึกเลยเอาขึ้นมาให้คุณน่ะ
ถ้ารู้อย่างนี้หนูลงไปเอาเองก็ได้ค่ะ
ลงไปเอาเอง คุณจะเดินลงไปเอาเองงั้นเหรอผู้จัดการมีนา
ท่านประธานเนี่ยชอบล้อเล่นนะคะ ก็ต้องใช้ลิฟต์สิคะ
ล้อเล่น แล้วทำไมคุณถึงตั้งกฎห้ามคนส่งอาหารใช้ลิฟต์ล่ะ
ก็หนูกลัวพวกคนส่งอาหารมันทำลิฟต์สกปรกนี่คะ
คุณมีนา ลิฟต์สกปรกยังล้างได้แต่ใจคนเราถ้าสกปรกจะเอาอะไรมาล้าง
ท่านประธานคะ มันก็แค่เด็กส่งอาหารกระจอกกระจอก ก็ให้มันใช้บันไดไปสิคะ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
ไม่เป็นไรงั้นเหรอ ได้ คุณก็ไปลองเดินขึ้นมา 25 ชั้นดูสิ
ท่านประธานคะ
หยุด เก็บข้าวของแล้วกลับบ้านไปได้ละ
ท่านประธานคะ ไก่แค่เด็กส่งอาหารกระจอกกระจอก ท่านประธานถึงกับต้องไล่ฉันออกเลยเหรอคะ
คำก็คนส่งอาหาร สองคำก็กระจอก คุณมีสิทธิ์อะไรไปดูถูกพวกเขา พวกเขาทำงานสุจริต หาเลี้ยงครอบครัวตัวเองด้วยสองมือ ทุกอาชีพมีเกียรติและศักดิ์ศรีเท่ากัน คุณควรที่จะรู้จักให้เกียรติคนอื่นมากกว่านี้นะ คุณมีนา
ท่านประธานคะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ หนูยังมีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดู ถ้าหนูเสียงานนี้ไป ครอบครัวหนูจะอยู่ยังไง
อืม ได้สิ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน หนูว่าแล้วท่านประธานต้องเป็นคนใจดี
พรุ่งนี้คุณก็รออยู่ใต้ตึก รับผิดชอบนำอาหารขึ้นมาส่งให้พนักงานบนตึก
อะไรนะคะ
อ๋อ แล้วอย่าลืมห้ามใช้ลิฟต์เดินได้แต่บันไดนะ